โอ้ยมันเพิ่งหายหนองใช่ไหม อะไรนะ เพิ่งหายหนองใช่ไหมเนี่ย
ยาอะไรเนี่ย
ล่าสุดเลย
มันหลายอย่างปวด
โอเค
ยังลดความดันพวกเดินแบบนี้เนี่ย จะเป็นกระสอบนึงเด้อ
โอเค โอเคโอเค
ยังยาเม็ดยัง หนักเนี่ย แล้วอยู่นี่ก็อีกเม็ดเดียวแค่นั่นเลย
สุด
หมดแล้วเหรอ
สุดยอด โอเค อุ้ยหนองแตก
เออ
หนองแตกโป๊ะเลย ที่มันปวดมันปวดหนองหนู เดี๋ยวนะ
หนองไหลเลย
เออ น้ำหนองไหลเลย
หนองไหลเลย ตาย เราลุ้นด้วยเราชอบเราซาดิส
อันร้องเบิ้งข้างนอกเบิ้งหลาเด้อ เออ เบิ้งไหมเบิ้งไหม ดูดิ เนี่ยที่ ทำไมเขาถึง เอาไม่ออก
กัดฟันเลยกัดปุ๊บปุ๊บ
น้องค่ะ ออกแล้วค่ะ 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 โอเคค่ะ
อย่าหลุดนะแต่หลุดนี่งานเข้าเลยนะนุ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
น้อง น้องมันในนั่น
เบาเบาเบา เจ๊เบาเบา
เจ๊เบาเบา มันเป็นเสี้ยนดู เสี้ยนหนัง ดูดิแน่นมาก
นึกเลย
อือหือ แน่นมาก อือหือ
ขบทั้งหนังทั้งเล็บ
ทั้งหนังทั้งเล็บ แต่ดีที่เขาแบบไอ้นั่นแค่นี้แหละมันก็หมดแล้วนะโบเลยดู เบาแล้วนะหนู เดี๋ยวโบเลย
โอเค นะ
กดเลยจ้ะ ต้องเอาทั้งสอง
ขบทั้งสองข้างนะ
ดึงออกยาวทีเดียวอะ